ไปดูที่ศึกเทนนิสอุ่นเครื่องก่อนเข้าสู่วิมเบิลดันในช่วงปลายเดือนนี้กันบ้างครับแอนดี้เมอร์เรย์นั้นก็คว้าแชมป์เอกอนแชมเปี้ยนชิพเป็นสมัยที่ ห้า เป็นคนแรกครับ ไปในศึกเทนนิส เอ ที พี ทัวร์ ห้าร้อย รายการเอกอนแชมเปี้ยนชิพที่กรุงลอนดอนของอังกฤษครับชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศเป็นการเจอกันของแอนดี้เมอร์เรย์มือสองของโลกเจ้าถิ่นและแชมป์เก่า สี่ สมัยเจอกับมิลอสราโอนิกนักหวดแคนาดามือสามของรายการครับ เซตแรกนั้นเมอร์เร่พ่ายไปก่อน หกต่อเจ็ด ไทเบรก ห้าต่อเจ็ด แต่กลับมาขึ้นแซงชนะได้ในอีก สอง เซตที่เหลือ หกต่อสี่ และ หกต่อสาม คว้าแชมป์สมัยที่ ห้า ไปครอง เป็นสถิตินักหวดที่คว้าแชมป์รายการนี้มากสุดครับ ขณะที่อีกหนึ่งรายการกับรายการ เอ ที พี ทัวร์ ห้าร้อย เจอร์รี่ เวเบอร์ โอเพน ที่เมืองฮัลเล่ของเยอรมนีครับเช่นเดียวรอบชิงเป็นการเจอกันของสองนักหวดเจ้าถิ่นอเล็กซานเดอร์ ซเวเรฟนักหวดดาวรุ่งที่พลิกล็อกคว่ำโรเจอร์ เฟเดอเรอร์แชมป์เก่า สาม สมัยพบกับฟลอเรียนเมเยอร์เกมนี้ทั้งคู่สู้กันได้อย่างสูสีก่อนจะเป็นเมเยอร์ที่อาศัยความเก๋ากว่าเอาชนะไปได้ สองต่อหนึ่ง เซต หกต่อสอง ห้าต่อเจ็ด และ หกต่อสาม นะครับคว้าแชมป์ไปครองและนี่คือแชมป์รายการที่สองในชีวิตของนักหวดวัย สามสิบสอง ปีหลังจากได้แชมป์แรกเมื่อ ห้า ปีที่แล้วที่โรมาเนียครับ ก็รอคอยกันมาอย่างยาวนานกว่าจะคว้าแชมป์ที่สองได้นะครับกับฟลอเรียนเมเยอร์ครับ